สวรรค์ชั้นยามา ดินแดนที่ไร้วันเวลา เหนือสวรรค์ดาวดึงส์ขึ้นไป มีดินแดนแห่งหนึ่ง ที่ไม่มีเช้า ไม่มีค่ำ มีเพียงแสงสว่างอันนุ่มนวลและความสุขที่ไม่รู้จักการเปลี่ยนแปลง ที่นั่นคือ สวรรค์ชั้นยามา ดินแดนของเทวดาผู้เสวยสุขอันละเอียดเกินคำบรรยาย เมืองแห่งแสงผลึกโปร่งใส
ส่องประกายระยิบระยับเหมือนท้องฟ้าตราบนิรันดร์
ไม่มีดวงอาทิตย์ ไม่มีดวงจันทร์ เพราะทุกสิ่งเปล่งแสงออกมาจากจิตของตนเอง พื้นดินเป็นผลึกใส ดอกไม้ลอยอยู่กลางอากาศ เสียงดนตรีกังวานจากสายลมอันมีชีวิต ทุกสิ่งเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยน ไม่มีการเกิดดับ ไม่มีความมืด เทวดาที่นี่ไม่ต้องกินอาหาร ไม่ต้องนอน เพราะความสุขในใจหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดกาล แต่สุขที่ยืดยาวเกินวัดด้วยเวลา กลับค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความว่างอันละเอียด บางองค์เริ่มถามตนเองในความเงียบ เรามีทุกสิ่งแล้ว แต่เหตุใดจึงไม่อิ่มเต็มอย่างแท้จริง เมื่อไม่มีเช้าไม่มีค่ำความเปลี่ยนแปลงก็ไม่มี และเมื่อไม่มีความเปลี่ยนแปลง ความเบื่อก็เริ่มเกิด นี่คือจุดเริ่มต้นแห่งการตื่นรู้ของเทวดาชั้นยามา พวกเขาเริ่มเห็นว่า แม้สุขอันนิรันดร์ก็ยังไม่เที่ยง เพราะวันหนึ่งเมื่อบุญสิ้นลง รัศมีนี้ย่อมจางหาย จิตที่เคยล่องลอยอยู่เหนือเวลาย่อมกลับสู่สังสารวัฏอีกครั้ง แต่เทวดาผู้รู้ทันกลับใช้ความเบื่อนั้นเป็นหนทางสู่ปัญญา พวกเขาเริ่มเพ่งดูสุขที่ไม่เที่ยง และภาวนาเพื่อออกจากวงจรแห่งสุขทุกข์ไปสู่ความดับอย่างแท้จริง
พระยามเทวราช
ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์นี้ทรงเตือนเทวดาเสมอว่า แม้สุขที่ดูยาวนานก็ยังอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม อย่าหลงในความงามแห่งแสง หากยังไม่เห็นความดับแห่งจิต สวรรค์ชั้นยามาจึงเป็นสวรรค์แห่งแสงที่สวยสงบ แต่แฝงไว้ด้วยเสียงเรียกจากนิพพาน เสียงแห่งจิตที่เริ่มเบื่อสุข
และใฝ่หาความหลุดพ้นอันแท้จริง
เมื่อเข้าใจความสุขที่ไม่เที่ยง จิตก็เริ่มก้าวสู่สุขที่ไม่ดับ และนั่นคือทางของผู้รู้ทันในสวรรค์ชั้นยามา